สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับสองผัวเมียฟาร์มฮักเด้อครับ มื้อนี้จะก่อสิพาทุกคน ไปเก็บบักขาม และสิมาตำกินกับกะปูเด้อครับ ไป ตามมาเลย ฟาร์มกะสิมีอีหยังเปลี่ยนไปมากมายเลยครับ เช่นอุโมงค์แล้วก็สิมีบ้านคนมีเสาไฟฟ้า เยอะแยะมากมายนู่น อีพอมาแล้ว ได้ ได้อะไร
เป็นไงเห็นไหมลูก
มะขาม
ดูดกว่า
เห็นว่ามะขามหน่วยใหญ่ๆครับ นี่ แล้วก็แม่
<laughs>
ไปด้วย
อัดวิดีโอติครับ
ครับ
มาค่ะมาซ่อนได้บ่นี่
ซ่อนได้ไปด้วย ไปด้วยเฮ้ย
ยายงัวก่อน
อย่าให้หัว แล้วก็เอานกออกไปนี่ค่ะ บักขามหน่วยดกดกๆนี่ มีแต่หน่วยดกดกๆแล้วครับ สิกินกับตำปู เอาไปตำกับปูครับ ป้าพี่น้อง นี่หลายแห้ง บักขามงาเดียวนะครับ
มะขามงา
เป็น
งานี่จ้าได้เป็นซึ่งจ้า
เป็นซึ่งเลย ต่อไปเราก็จะไปเก็บปูกันนะครับแต่ตามกันมาเลย
ระวังเลยเด้อมันสั้นหรอกอืม
ใส่พริก แล้วก็ใส่เกลือ
อันนี้เชฟค่ะพี่น้อง แม่ครัว อันนี้ผงชูรสเลยยาย
แล้วก็ใส่มะขามลงไป มาพี่น้อง มากินตำมะขามนำกันแซ่บแซ่บอร่อยอร่อย
กาดแห้งพี่น้อง วันนี้กะสิขอตัวพี่น้องไปสดคำใหญ่ๆก่อนนะครับพี่น้อง ก็ฝากพี่น้องติดตามสองผัวเมียฟาร์มฮักด้วยนะครับเด้อเจอกันพอพอกันไม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
สมแล้วเบาบ่ได้ค่ะพี่น้อง มาพอดีเนี่ย